โฮมโปรอีกแล้ววันนี้โฮมโปรอีกแล้ว
ถ้าบันไดไม่ใช่แบบ
ตู้เย็น ฮะ
ถ้ามาว่าบันไดไม่ใช่แบบ
บันไดเหรอ มาดูทางนี้กันนะแม่นี่
แต่ว่าไฟ
โต๊ะอยู่นี่โต๊ะอยู่นี่ โต๊ะอยู่นี่
เรื่องนี้ วางน่ารัก
ก็ถือแต่109 บาท นี่ที่นอนนี่เหรอ กรงนก กรงเหล็กเป็นนกกรงเหล็กนก แปลกดิ กรงเหล็กที่เป็นนก ไม่กรงนกที่เป็นเหล็ก นกที่เป็นเหล็กก็ลงดีกว่าลงดีกว่า แล้ว ลงแล้ว คอมฟอร์ต100
มีพิตตี้ด้วย
อ๋อไปเอาชั้นเหรอ โอเคเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นสินค้าแล้ว
ไม่ใช่ชั้นไอ้ที่ฝาชักโครกที่มันเป็นพิตตี้
โอเค อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปเอา เป้าหมาย เจอเป้าหมายแล้วไม่
ก็จะถ่ายทำไมเนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลย เอาให้ ลูกเต้านั่งที่
จะใส่กันได้ไหม เพราะอันนี้
ฮะ
มันเป็นยาง
เอาอะไร
มันเป็นยาง
มันได้นุ่มไงเวลานั่งขี้เอาไปลองเฉยๆเนี่ย โอ้คิตตี้ด้วย
มันจะใส่กันได้ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องวัดขนาดแล้วเขาบอกว่าขนาดเท่าไหร่
แวม
มันจะวัดขนาดยังไงพ่อ
มันขนาดมาเหรอ
นี่ไง
เอาไม่รู้ดิไม่เคยวัดขนาดโถส้วมบางที
น่ารักอ่ะ
ฝา อันนี้ราคา599เห็นสีสวยมันเป็น อ๋ออันนี้ของแท้อยู่ไอ้นั่นทำไมเป็นฟองน้ำอ่ะ
มันจะได้นุ่มตูด
299
แล้วมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ของเรา
ของเรามันยี่ห้อกระหลัด ต้องไปดูมาตรฐานมัน แต่ตอนเริ่มมันก็มีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ถ่ายหนทางดอก
อืมมีแต่คน
เอาถ่ายกูก็ได้ ถ่ายกูก็ได้ ถ่ายคนเดียวก็ได้ <laughs> โอเค โอเค ไปเห็นละ เมียห้าม เมียห้าม
แม่สิ